สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆทุกๆคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง N N B CLUB ค่ะวันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox อีกเช่นเคย เอาละค่ะสำหรับใน map นี้ที่พี่นุ้ยพาน้องๆมาเล่นนะคะ จะเป็น map ที่เกี่ยวกับการหนีตายตึกถล่มกันค่ะน้องๆอ่าภายใน map จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเข้าไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกันเลย โอ้โหที่นี่มีสระน้ำให้กับเราเล่นด้วยนะคะเนี่ย ด้านล่างสระน้ำนะคะจะมีมุมมองของด่านต่อไปที่เราสามารถมองเห็นได้นะคะอ่าดูสิ นี่คือด่านต่อไปของเรานะคะน้องๆที่เราจะต้องหนีตายตึกถล่มกันค่ะอ่าเราจะต้องทำการกระโดดลงไปในรูสีฟ้าๆตรงนั้นให้ได้นะคะแล้วก็ให้ทันด้วยไม่งั้นน่ะตึกก็จะถล่มลงมาทับหัวเราตายนั่นเองนะคะ
สวัสดีเจ้าแมวเหมียวอู้อู้นี่นี่นี่นายอย่ากัดฉันนะฉันกลัวหมานะอืมฉันไม่กัดนายหรอกเอ้ยแค่ทักแค่นี้เอง
เขาแค่ทักเฉยๆเคโรหนูก็
แม่แม่รีบเร็วๆครับแม่จะไม่ทันเพื่อนแล้วครับเนี่ยเอ้ยหมาหมาใกล้ผมแล้วครับมันจะกัดหรือเปล่าครับเนี่ย
โอ้โห <laughs> เคโรโอ้โหตอนนี้เราผ่านด่านเรียบร้อยแล้วนะคะอ่าเคโรหนูเนี่ยกลัวมากเกินไปหรือเปล่าลูกเขาแค่ทักเฉยๆนะเอ๊ะเดี๋ยวนะอีนี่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 มังกรนี่เอาไปไหนละอ่าตอนนี้มาด่านใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะเอ๊ะมังกรอยู่ไหนนี่ไงเจอแล้วอุ้ยน่ารักมากเลยนะเนี่ย
นี่นี่ทุกคนดูสิมีมังกรมาเล่นกับเราด้วยอ่ะขอฉันเล่นด้วยคนนะเนี่ยแม่ฉันไม่อยู่บ้าน
โอ้โหตกลงมาแล้วค่ะตอนนี้มังกรวิ่งเร็วมากเลย <laughs> รอฉันด้วยมังกร
เร็วๆพวกเธอรีบตามมาเร็วๆโอ้ยช้ากันจริงๆเลยนะเนี่ย
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวรอฉันด้วยสิอุ้ยไปแล้วนะคะตอนนี้มังกร <laughs> เร็วปื้อมากเลยนะเนี่ยเราจะต้องรีบหาทางลงให้ได้นะคะไม่งั้นโดนตึกทับตายแน่ๆนอนเลยเนี่ยนี่ไงทางลงอยู่ตรงนี้
แม่ตามมังกรไปให้ทันเร็วๆครับแม่
อ้าวโอเคมาถึงแล้วยาฮูโอเคตอนนี้เราผ่านด่านเรียบร้อยแล้วนะคะเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูด่านต่อไปกันเลยค่ะอืมโอ้โหตัวนี้คือด่านต่อไปนะคะเนี่ยไอ้ทางลงสีฟ้าตรงนี้แล้วก็เออ เออทำไมมันมืดไปหมด <laughs> ทำไมมันลายไปหมดแล้วเนี่ยเราจะเห็นทางลงหรือเปล่าแล้วเนี่ย
ฉันว่าเธออย่าเดาเลยนะสองแม่ลูกนี่ไม่ต้องเดาหรอกลงไปมั่วๆเลยลงไม่ได้ก็ตายเหมือนฉันนี่แหละ
อืม <laughs> ฉันไม่อยากตายเหมือนเธอนะน้ำชาโอ้ยตายอย่างเดียวเลยนะคะเนี่ยเอาล่ะตอนนี้เราก็มาเริ่มด่านใหม่กันเลยนะคะโอ้โหมาแล้วมาแล้วไปกันเลยเด็กๆนี่ไงทางลงอยู่ตรงนี้นะคะฮึบเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ไหนอยู่ไหนนั่นไงตรงนั้นน่ะมาเร็วๆมังกรตามฉันมาเร็วๆเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ที่ไหนน่ะ <laughs> ทำไมมันลายไปหมดแล้วเนี่ย
มาทางนี้ทางนี้
อ่าเดี๋ยวเราตามมังกรไปเลยค่ะเอาละอืมเดี๋ยวนะทาง ทางไหนโอ้ยตามมังกรไปต่อเลยนะคะเนี่ยนี่ไงเจอแล้วแล้วก็ตรงกลางนะคะจำได้นั่นไงวู้ฮู้สุดยอดไปเลยโอเคตอนนี้เราก็ผ่านด่านเรียบร้อยแล้วนะคะ
พวกเธอเก่งมากๆเลยนะนี่ไงตรงนี้เขาให้เราเนี่ยกระโดดซ้อมเล่นได้ด้วยนะลองซ้อมดูสิ
โอเคน้ำชาเดี๋ยวฉันจะทำการกระโดดซ้อมก่อนไปเอ่อสนามจริงเลยนะเนี่ยอือหือโอเคตอนนี้เราก็มาเริ่มด่านใหม่กันเลยค่ะอ๋อ <laughs> อืมจะเป็นยังไงบ้างล่ะเนี่ยอึ๊บมาแล้วมาแล้วไปกันเลยแล้วแล้วทุกคนวู้ฮู้มาเลยมาเลยมาเลยดึงดึงดึงเลยนะเนี่ยเอาละทางลงตรงนี้นะคะโอเคอยู่ตรงไหนอีกนี่ไงด้านนี้เลยมากันเลยมังกรน้อยเร็วๆตามฉันมาให้ได้เลย
เฮ้ยคราวนี้เธอทำไมวิ่งเร็วจังเลยเนี่ย
อืม <laughs> ฉันซ้อมวิ่งมานะสินี่ไงตอนนี้เราก็ผ่านด่านเรียบร้อยแล้วนะคะอือหือเดี๋ยวเราจะไปทำการวิ่งเล่นรอด่านกันเลยค่ะนี่นี่น้ำชายบอกนะว่าเธอตายอ่ะ
ใช่แล้วฉันตาย
ตายอีกแล้วนะคะน้ำชารอบนี้เอาละค่ะเดี๋ยวเราลงมาด้านล่างนะคะเพื่อที่จะมาส่องดูด่านใหม่กันค่ะอืมนี่ไงนี่คือด่านใหม่ของเรานะคะอุ๊ยเดี๋ยวนะทำไมทำไมรูมันหายไปแบบนั้นน่ะแล้วเราจะผ่านด่านไหมล่ะเนี่ย
แม่ครับระวังด้วยนะครับผมเห็นเมื่อกี้รูมันน่ะหายไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยผมก็ว่าอย่างนั้นล่ะครับแล้วพวกเราจะลงรูทันหรือเปล่าเนี่ยฉันว่าอย่างนั้นแหละตายแล้วคราวเนี้ยพวกเราเร็วๆรีบวิ่งเร็วๆเข้า
โอ้โหรูหายไปแล้วค่ะตอนนี้เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวนะมาด้านนี้แทนนะคะเอาล่ะพวกเราเร็วๆรีบวิ่งกระโดดเลยกระโดดเลยเร็วๆมันไปแล้วโอ้ยหายอีกแล้วอืมตายเลยนะคะเนี่ยตอนนี้โอ้ยตายกันหมดทั้งห้องเลยค่ะ <laughs> ไม่เหลือใครสักคนเลยนะคะเนี่ย
ทุกคนทุกคนเมื่อกี้มีใครรอดหรือเปล่า
อืมไม่เห็นใครรอดสักคนเลยนะเมื่อกี้ <laughs> ตายกันทั้งห้องเลยยกขโยงเลยนะเนี่ยอ่าสวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะคะมีน้องๆของเราเนี่ยมาเล่นด้วยกันเพิ่มเติมแล้วค่ะเอาเรามาเริ่มด่านใหม่กันเลยเด็กๆอ่าสตาร์ทด่านใหม่กันเลยนะคะตอนนี้ไม่รู้ว่าด่านใหม่เป็นยังไงนะคะลืมดูเมื่อกี้ <laughs> ตายแน่ๆเลยรอบนี้
ฉันบอกเธอแล้วไงว่าให้เสี่ยงดวงเอาไม่ต้องไปดูหรอก
อืมไม่ดูไม่ได้หรอกน้ำชาไม่ดูก็ตายนะสิ
ฉันตายจนชินแล้วนะ
อืมแต่ฉันยังไม่ชินเหมือนเธอนี่ <laughs> เอาละรีบเลยทุกคนเร็วๆเร็วๆทางลงอยู่ตรงไหนตรงไหนตรงไหนโอเคตรงนี้นะคะเฮ้ยกระโดดเลยกระโดดเลยเดี๋ยวไม่ทันนะคะเนี่ยเอาเราวิ่ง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 เร็ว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 
รอผมด้วยครับพี่
อืมมาเลยมาเลยพร้อมกันเลยตรงนี้น่ะนี่ไงทางลงอยู่ตรงนี้ยาฮูเรียบร้อยแล้วค่ะผ่านด่านเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้พวกเราว้าวเจ๋งสุดๆไปเลยนะเนี่ยเอาละเด็กๆด่านต่อไปเราจะต้องผ่านไปให้ได้นะ
แม่บอกแต่พี่ๆเขาอะแม่บอกตัวเองด้วยนะครับว่าห้ามตายห้ามตายผมน่ะกลัวแม่ตายจริงๆเลย
อืมเคโรแม่น่ะไม่มีวันตายหรอกนะเนี่ยดูสิเดี๋ยวแม่จะวิ่งปื๊ดปื๊ดให้ดูเลยคอยดูสิ <laughs> นี่ไงเห็นไหมเร็วหรือเปล่าเคโร
เฮ้ยแม่แม่อย่าขี้โม้ก็แล้วกัน
อืมไม่มีทางนี่ไงไม่มีทางโอ้โหเพื่อนเราเร็วมากเลยนะคะเนี่ยวู้ฮู้ ตอนนี้เราผ่านด่านเรียบร้อยแล้วค่ะอ่ามาเริ่มด่านใหม่กันเลยนะคะไปอย่างรวดเร็วกันเลย
เมื่อกี้มีใครตายไหมอ่ะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะน้ำชาว่ามีใครตายหรือเปล่านะเมื่อกี้ไม่ทันได้สังเกต
เอ๊ะแต่น้ำชารอดนะ
อ่ารอดให้ได้ทุกด่านแล้วน้ำชามาเลยเร็วๆโอ้โห โอ้โหด่านนี้ให้กระโดดนะคะเอาละฮึบอือหือฮึบโอ้โหสนิมเต็มเลยนะคะเนี่ยเคลอะมากเลยดูสิเอ้ยเราจะต้องระวังด้วยนะคะเอาละฮึบอือหืออีกนิดเดียวนะคะฮึบกระโดดกระโดดกระโดดนิดเดียวอีกนิดเดียวจะถึงแล้วเคโลจะถึงแล้วแม่แม่เร็วๆเข้าแม่แม่เร็วๆโอ้โหนั่นไงตรงนั้นตรงนั้นทางลงอยู่ตรงนั้นนะคะเห็นแล้วค่ะรูแหว่งๆอะ <laughs> เห็นรูแหว่งๆแล้วอึ๊บอือหือตรงไหนล่ะคราวนี้เอาละข้ามสะพานกันไปเลยนะคะอ่านี่ไงเจอแล้วยาฮูเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ผมนึกว่าแม่จะโดนสนิมบาดแล้วนะครับเนี่ยผมยังคิดสภาพไม่ออกเลยถ้าเกิดแม่เป็นบาดทะยักอยู่โรงพยาบาลเนี่ยแม่จะทำยังไง
อือหือแม่ก็ให้แกไปเฝ้านะสิ <laughs> แกนั่นแหละจะต้องเป็นคนไปเฝ้าแม่นะเคโรเอาล่ะตอนนี้เรามาดูด่านใหม่กันเลยนะคะโอ้โหนี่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 อะไรอ่ะสงสัยเราจะต้องลงไปตรงนี้นะคะแล้วก็ห้ามโดนแผ่นอ่าแผ่นสนิมตัวนี้ด้วยนะคะแล้วดูสิยังมีแผ่นตรงกลางนะคะเนี่ยหมุนหมุนด้วยโอ้โห โหดจริงๆเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ <laughs> เดี๋ยวฉันยังไม่ทันตั้งตัวเลยเอ้ยยังไม่ทันเตรียมใจเลยนะคะเนี่ยอุ้ยจะโดนหรือเปล่าจะโดนหรือเปล่าอีกนิดเดียวเดี๋ยวขอลบหน่อยโอ๊ยตายเอือก <laughs> ตายเกลี้ยงเลยดูสิเฮ้ยมีเหลือป่ะไหนไหนขอดูหน่อยมีคนเหลือไหมอ่ะเฮ้ยไหนไหนอุ้ยน้ำชารอดนะคะน้ำชากับน้องเราอีกคนนึงนะคะตอนนี้เดี๋ยวขอลุ้นหน่อยเอ้ยจะผ่านได้ไหมนั่นไงโดนแล้วน้ำชาโดนนะ <laughs> น้ำชาตายแล้วค่ะเหลือน้องเราคนนึงค่ะตอนนี้เฮ้ยลงไปทันไหมอ่ะเก่งจังเลยอ่ะรอดหรือเปล่ารอดไหมโอ้โห ตายเลยนะคะเนี่ยเฮ้ยตายเกลี้ยงห้องไปเลยอ่ะ โหดมากๆเลยด่านเนี้ย
แม่ครับผมว่าแม่ควรจะไปรับยาช่องสองนะครับเพราะว่าเมื่อกี้แม่โดนสนิมบาดเลยอ่ะ
อือหือเคโรไม่เห็นเหรอเมื่อกี้เราตายนะ <laughs> มันจะทันได้รักษาที่ไหนอ่ะตายแบบไม่ทันได้ตั้งตัวเลยนะคะเนี่ยเอาละด่านนี้เขาให้เราเนี่ยเอ่อเดี๋ยวนะเลือกสีหรือเปล่าใช่ไหมไม่แน่ใจนะคะอันนี้เดานะคะเดาล้วนๆเลยอ่ะโอเคอึ๊บมาแล้วมาเลยเอาละคราวนี้เราจะเลือกสีแดงกันนะคะเอ๊ะเดี๋ยวทุกคนทำไมไม่มา
ก็ทางลงมันสีน้ำเงินนะสิ
อือหือนั่นไง <laughs> ทางลงสีน้ำเงินตายทั้งแถบเลยนะคะเนี่ย
ผมดูเมื่อกี้ทำไมไม่เห็นมีคนรอดเลยครับแม่เห็นมีแต่คนตาย
อือ <laughs> เคโลแกไม่เห็นแล้วเลือกสีเดียวกันทั้งทีมเลยก็ตายยกทีมมาสิ
คราวนี้แม่ต้องรอดนะครับห้ามตายด้วยถ้าแม่ตายนะผมงดข้าวสามมื้อเลยคอยดูสิประชดนะประชด
อือหือเคโรนี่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 แกจะกดดันฉันไปถึงไหนนะ
ไม่ต้องมาขำเลยนะครับแม่ผมซีเรียสอยู่นะครับเนี่ย
อะไรอยากกินอาหารเช้าเหรอ
ไม่ใช่ซีเรียสซีเรียสไม่ใช่ซีเรียลแม่ก็แถไปเรื่อยเลยนะครับเนี่ย
ไม่แถไม่ได้หรอก ด่านยากจะตายแกจะบอกให้ฉันผ่านบ้าหรือเปล่า
พวกเราจะต้องผ่านด่านนี้ไปด้วยกันนะคะพี่ใช่ใช่แล้วค่ะพวกเราจะต้องผ่านด่านนี้ไปด้วยกันให้ได้เลยนะคะ
โอเคเด็กๆไปกันเลยวู้ฮู้
พวกเราจะรอดไปด้วยกันนะคะพี่
อ่ามาเลยมาเลยมาทางนี้เลยเด็กๆโอ้โหโต๊ะ <laughs> โต๊ะจะบังไปไหนเนี่ยเอ้ยมองไม่เห็นทางเลยนะคะตอนนี้อ๋อนี่ไงไปทางนี้เลยเร็ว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 วิ่ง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 สู้ฟันเลยวิ่งสู้ฟันอึ๊บฮึบอือหือดูดูทางไปนะคะเนี่ย <laughs> ให้เดาล้วนๆเลยนะเนี่ยนี่ไงตรงนี้ไงทางออกอยู่ตรงนี้เด็กๆมาทางนี้เร็ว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 เข้าเร็วเร็วแม่ก็ระวังด้วยนะครับโอเคแม่เข้าใจแล้วเคโลแม่จะต้องรอดให้ได้เลยด่านเนี้ยอืมอย่ากดดันอย่ากดดัน <laughs> ห้ามกดดันนั่นไงทางออกอยู่ตรงนี้มาเลยยาฮูเดี๋ยวนะใครฟันเราเนี่ยอุ้ยเลือดลดเลยตอนนี้เออเป็นขีดสีเหลืองเลยนะคะเนี่ยโอ้โหนี่ไงมาแล้วอุ้ยเกือบเกือบเมื่อกี้เกือบ <laughs> เกือบไม่รอดเฉียวหัวนิดเดียวเองเกือบตายเลยเมื่อกี้อ่ะโอ้โหเกือบไปแล้ว
เมื่อกี้เรารอดทุกคนเลยนะครับใช่ใช่หนูก็รอดด้วยค่ะพี่ๆเขาเก่งมากๆเลยนะครับแม่เมื่อกี้อ่ะ
อือเก่งจริงๆด้วยเก่งทุกคนเลยนะเนี่ยเมื่อกี้รอดกันหมดเลยอ่ะอ่าเดี๋ยวเรามาเล่นลูกบอลรอด่านกันก่อนเลยนะคะนั่นไงเดี๋ยวขอดูทางลงหน่อยนะคะด่านใหม่มาแล้วอือหือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะมองอะไรไม่เห็นเลยอ่ะโอ้ยมาแล้ว <laughs> เดี๋ยวนะยังไม่ทันได้ดูเลยนะคะว่าทางลงอยู่ตรงไหนโอ้ยให้เดาอีกแล้วนะคะเนี่ย
ไม่ต้องกลัวนะคะพี่ถ้าตายก็ตายยกหมู่เลยครับผม
<laughs> ตายยกหมู่เลยใช่ไหมน้องๆเอาทางลงอยู่ตรงนี้นะคะเดาได้ด้วยเมื่อกี้อ่ะฮ่าสุดยอดมากเลยนะเนี่ยตรงไหนตรงไหนตรงไหนนี่ไงเจอแล้วนะคะทางลง
แม่รีบๆหน่อยเร็วๆเร็วๆเข้าแม่เร็วๆเร็วๆ
อุ้ยเคโลอย่าเร่งอย่าเร่ง <laughs> เดี๋ยวตายนะลูกนะมันจะตายอย่าเร่งแม่อ่านี่ไงทางลงอยู่ตรงนี้นะคะมาตามพี่มาเลยน้อง
รอผมด้วยนะคะพี่รอด้วย
ๆโอเคนี่ไงวู้ฮู้แจ่มแมวสุดๆไปเลยนะเนี่ยเคโรเราผ่านด่านแล้ว
งั้นแบบนี้ผมก็กินข้าวได้แล้วสิครับแม่
อ่าแล้วคิดว่าไงจะอดหรือเปล่าเคโร
อืมไม่มีทางหรอกอดก็ผอมนะสิกว่าผมจะอ้วนขนาดนี้ผมกินปลาไปตั้งหลายตัวเลยนะเนี่ย
นี่นี่นี่เดี๋ยวนะเขามีแต่กลัวอ้วนกันอันนี้อะไรอ่ะตัวเองกลัวผอม
ก็ผมอยู่เพื่อกินนี่ผมไม่ได้กินเพื่ออยู่ซะหน่อย
งั้นแกตายไปเลยเคโล <laughs> แกอย่าอยู่เลยหืมแกไม่มีประโยชน์แล้วล่ะถ้าแกพูดอย่างนี้นะโอ้โหเริ่มด่านแล้วนะคะ
แม่รีบไปเร็วๆเข้าเร็วๆเร็วๆอย่าเพิ่งบ่นเยอะดูสิทีเนี้ยสนิมเขรอะเต็มเลยนะครับเนี่ย
โอเคทางลงอยู่ตรงหน้าเรานี่เองเดี๋ยวเราจะรอดแล้วลูกอ่าอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวโอ้โหอีกนิดเดียว <laughs> ตายเลยอ่ะโอ้ยอะไรอ่ะอีกนิดเดียวเองนะคะเนี่ยเมื่อกี้เดี๋ยวลองมาลองดูน้องๆก่อนนะคะว่ามีใครรอดหรือเปล่า
แม่คะพี่ๆเขายังวิ่งกันอยู่เลยดูสิเก่งมากๆเลยนะครับเนี่ยอ๋อเอ๊ะตอนนี้พี่เขาตายแล้วครับแม่
<laughs> ตายเกลี้ยงเลยนะคะเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวเราไปดูด่านใหม่กันต่อเลยค่ะ
แม่จำทางลงดีๆด้วยนะครับไม่เป็นไรถ้าเกิดแม่เธอตายเซอร์นะเดี๋ยวน้ำชาบอกเองน้ำชาจำได้ทุกด่านเลย
อือหือน้ำชาฉันไม่เชื่อเธอหรอก <laughs> เธอตายเกือบทุกด่านเลยนะเนี่ย
ไม่เป็นไรครับพี่พวกเราน่ะจะช่วยพี่ๆจำเองนะครับใช่แล้วค่ะหนูก็จำได้นะคะแม่ครับแม่ไม่ต้องห่วงแล้วครับพี่ๆเขาจำกันได้เยอะเลยนะเนี่ยทางลงอ่ะเราน่ะจะรอดแน่ๆเลยคราวนี้
โอเคไปกันเลยเคโลมาแล้วนี่ไงทางลงเริ่มเกมแล้วนะคะตอนนี้ไปกันเลยยาฮูวู้ฮู้ไปเลยไปเลยเร็ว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 เด็กๆเร็ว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 
แม่นั่นแหละเร็ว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 เข้าแม่น่ะวิ่งตามหลังพี่เขาแล้วนะ
เด็กๆรอพี่ด้วย <laughs> ช้าแล้วเราหูยรอดแล้วค่ะตอนนี้ยาฮูผ่านด่านเรียบร้อยแล้วนะคะนึกว่าจะไม่ทันนะเนี่ยเมื่อกี้อ่ะดีนะเนี่ยที่จำทางลงกันได้หมดเลยอ่ะเก่งมากๆเลยเด็กๆเอาล่ะเดี๋ยวเราก็มาเล่นลูกบอลรอด่านกันต่อเลยนะคะดูสิน้ำชาก็กำลังหมุนลูกบอล <laughs> ปลิวเลยอ่ะกระเด็นมาสาน้ำเลยนะเนี่ยน้ำชาเธอเนี่ย <laughs> โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูด่านใหม่กันดีกว่านะคะอืมจะทันหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องไปดูด่านใหม่นะคะเพื่อจะหาทางลงอืมนั่นไงไม่ทันว่าแล้วเชียวเอ้ยจะทำยังไงกันล่ะทีเนี้ยจำไหมเด็กๆเห็นหรือเปล่าเมื่อกี้
ผมเห็นนิดนึงครับพี่ไม่เป็นไรพวกเราอยู่ด้วยกันนะครับเราจะต้องรอดไปด้วยกัน
โอเคงั้นเราจะต้องรอดไปด้วยกันนี่ไงอือฮึอืมเดามั่วเลยนะคะเนี่ยสุ่มมั่วเลยเฮ้ยทางขึ้นอยู่ตรงไหนอะเอ๊ะเดี๋ยวนะทางนี้หรือเปล่าเอ๊ะใช่ไหมเด็กๆ
ใช่ครับตามผมมาเลยครับทางนี้เลย
โอเคโอเคโอเคอุ้ยเกือบตกเมื่อกี้เอาละฮึบมาทางนี้เลยยาฮูเห็นทางลงแล้วนี่ไงนี่ไงตรงนี้ตรงนี้นะคะเอาละลงไปเลยเอ๊ะตรงไหนล่ะคราวนี้อ่าดำๆตรงนี้นั่นไงเจอแล้วกระโดดเลยเด็กๆเอ้าเดี๋ยว <laughs> เฮ้ยอะไรวงแหวนเมื่อกี้นึกว่าเหยียบได้เหยียบไม่ได้เหรอเนี่ยโอ้โห ตายเลยนะคะเนี่ยเมื่อกี้เกือบรอดแล้วเชียวด่านสุดท้ายแล้วนะเนี่ยดูสิอันสุดท้ายซะด้วยโอ้ยน้องเราก็ไม่รอดนะคะตายเลยเมื่อกี้สงสัยกระโดดไม่ทันนะเนี่ยอือหือไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเรามาเล่นแก้ตัวใหม่ในด่านนี้กันดีกว่านะคะ
แม่จะแก้ตัวแบบรอดใช่ไหมครับหรือว่าจะตายอีกรอบนึง
นี่เคโลยังไม่เริ่มเกมนี่แกแช่งแม่แล้วเหรอเนี่ย <laughs> ตายตายตายฉันตายแน่นอนเลยโดนแช่งก่อนเริ่มเกมอุ้ยทางลงอยู่ตรงไหนล่ะคราวนี้
ตามผมมาทางนี้เลยครับพี่
โอเคยาฮูเก่งมากๆเลยน้องๆเอาล่ะไปกันต่อเลยยาวไปยาวไปเร็วๆเข้าเร็วๆเข้าเร็วๆเข้าทางลงอยู่ตรงนั้นนะคะด้านหน้านะคะ
แม่สปีดขาไปเลยครับเดี๋ยวไม่ทันพี่เขาครับแม่เร็วๆเข้าเร็วๆเข้า
โอ้โหแม่ทรหดสุดๆแล้วเนี่ยเคโล ดูสิเฮ้ยทางลงอยู่ตรงไหนล่ะคราวนี้ทำไมมันลายไปหมดเลยล่ะเนี่ย
ฉันเห็นทางลงแล้วอยู่ทางนี้เร็วๆเข้า
อ่าเพื่อนๆเราเห็นทางลงแล้วนะคะเอ๊ะเดี๋ยวนะแล้วแล้วมันไปทางไหนต่อล่ะโอ้โหมีบันไดลงมาด้วยนะคะเนี่ย
แม่ตามพี่ใส่หมวกไปเร็วๆครับแม่ทางลงจะต้องอยู่ด้านหน้าแน่นอนเลยนั่นไงผมว่าแล้วเชียว
โอ้โหเราจะต้องกระโดดข้ามไปตรงนี้นะคะเดี๋ยวรอน้องๆก่อนเอาล่ะไปพร้อมๆกันเลยรู้สึกว่าทางลงจะอยู่ด้านหน้าเรานะคะอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเคโรจะถึงแล้วเอือก <laughs> ตายอีกแล้วอีกนิดเดียวเองนะคะก็จะถึงทางออกอยู่แล้วเชียวอ่ะเฮ้ยอะไรกันเนี่ยเฮ้ยน้องๆเป็นยังไงบ้างมีใครรอดหรือเปล่าเมื่อกี้
ผมก็ตายเหมือนกันพร้อมๆกับพี่เลยครับ
<laughs> เอาล่ะมาเริ่มเกมใหม่กันเลยนะคะโอ้ยเลิฟลี่ไปซื้อหมีมานะคะตอนนี้น่ารักเชียว
หมีของหนูน่ารักไหมคะพี่ดูสิเพิ่งซื้อมาเมื่อกี้เอง
นุ่มมากๆด้วยนะคะเนี่ยอือหือหอมมากๆด้วยเลิฟลี่ <laughs> หอมจริงๆโอ้ยเริ่มด่านใหม่แล้วนะคะตอนนี้ไปกันเลยเด็กๆวู้ฮู้ โอ้ยกระโดดระวังด้วยนะคะ
ด้านล่างนี่เป็นลาวานี่ครับแม่เต็มไปหมดเลย
เออใช่แล้วล่ะเคโรด้านล่างนี่เป็นลาวานะเราจะต้องกระโดดอย่างระมัดระวังด้วยลูกอือหือเกือบไปแล้วนะคะเนี่ยอ่าไปกันต่อเลยยาวไปยาวไปเอ๊ะด้านล่างอุ้ยทำไมแผ่นเล็กจังอึ๊บถึงไม่โอ้ยตาย ตายเลยอ่ะกระโดดลื่นไปนะคะเมื่อกี้หืมน้องเราก็ตายด้วยนะเนี่ย <laughs> มีคนรอดหรือเปล่าโอ้ยไม่มีใครรอดสักคนเลยนะคะ
ผมโดนไฟลวกตูดเลยครับเมื่อกี้
<laughs> พี่ก็โดนเหมือนกันเมื่อกี้
แม่ครับหางผมไหม้หรือเปล่าครับเนี่ย
ไม่รู้สิเคโลเราก็ตายด้วยกันนี่แหละเอาละค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะน้องๆชอบกับคลิปนี้กันหรือเปล่าคะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับพี่นุ้ยด้วยนะคะสำหรับวันนี้พี่นุ้ยแล้วก็น้องๆทุกๆคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายเอาละค่ะเดี๋ยวเรามาเล่นเกมด่านสุดท้ายกันเลยนะคะเป็นการส่งท้ายปิดเกมนี้เลยโอ้โหได้มีดมาคนละด้ามนะคะเนี่ย <laughs> โอ้ยปลาปลากระเป้าเลยนะใหญ่จังเลยเนี่ยโอ้โหไปกันดีกว่านะคะเริ่มเกมด่านแรกกันเลยไปกันเลย
พี่ครับสากกระเบือผมใหญ่หรือเปล่าครับ
ไหนโอ้ ไปเอามาจากไหนนะมันจะทิ่มตาพี่อยู่แล้วนะ <laughs> ใหญ่มากเลยนะเนี่ยไปซื้อมาจากไหนเนี่ยโอ้โหน้องเราไปสรรหาซื้อมานะคะเนี่ยเอาละไปกันต่อเลยเด็กๆเร็วๆเข้าคอกม้าไปเลยเร็วๆกลายเป็นม้าไปเลยนะเนี่ย <laughs> พี่สู้ๆนะคะพี่สู้ๆนะครับโอเค วู้ฮู้ไปเลยไปเลยไปเลยจบด่านนี้ด้วยกันเลยเด็กๆเร็วๆเข้า
แม่ผมเสียวสากกระเบือพี่เขาจังเลยครับมันจะทิ่มตูดผมไหมครับนั่นน่ะ
<laughs> เคโรนี่ก็พูดไป <laughs> เอาละค่ะจบด่านนี้ด้วยกันเลยนะคะไปแล้วนะบ๊ายบายวู้ฮู้